สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Paul Property Channel ตอนนี้คุณอยู่กับผมปอนะครับ นักลงทุนอสังหา และก็คอนโดสไตลิสต์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดที่มีชื่อว่า Kave Town Space อีกแล้วนะครับ ที่ Kave Town Space นะครับปอก็จะมาค่อนข้างจะบ่อยนะครับ เพราะว่าจะมีกลุ่มนักลงทุนนะครับซื้อไว้ลงทุนจะเอามาปล่อยเช่าต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็รับหน้าที่ช่วยเขาในการดูแลเรื่องเกี่ยวกับงานตกแต่งนะครับ เพื่อให้มันสวยสะดุดตานะครับ คนที่จะมาเช่านะครับผม แล้วก็สามารถปล่อยเช่าได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องอีก type หนึ่งที่แบบว่ามันแปลกและก็แตกต่างออกไปนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองนำเสนอนะครับไอเดียในการแก้ไขห้องนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าภาพรวมของห้องมันเป็นยังไงนะครับ พอเราเดินเข้ามาในห้องนะครับ ผมด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นตัวคอนโซลทีวีนะครับ แล้วก็จะมีตัว partition นะครับในการกั้นห้องนอนกับส่วนห้องนั่งเล่นไว้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นห้องมุมนะครับ ก็เลยอยากจะนำเสนอนะครับ มันจะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาครับ หลายจุดอยู่นะครับ ตรงนี้จุดแรกนะครับที่จะโผล่ขึ้นมานะครับ เราก็จะต้องแก้ไขกัน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับที่หัวนอนครับ ซึ่งตรงบริเวณนี้นะครับ มันจะเป็นเตียงที่เป็นเตียง สามฟุตนะครับสองอันนะครับเขาแถมมาให้จากโครงการ ซึ่งเนื่องว่าเราจะต้องจริง ๆ แล้วเนี่ย layout เดิมก็คือเตียงมันจะแยกกันนะ แล้วก็จะเป็นเตียงสามฟุตสองอันนะครับทำให้แบบว่า ห้องนี้เนี่ยจะต้องปล่อยเช่านักศึกษาที่แบบว่าอาจจะเป็นผู้หญิงไหมที่มาเช่าห้องด้วยกันครับ แต่ว่าความรู้สึกว่ามันก็จะยากนะครับในการที่จะหาผู้เช่าประเภทนั้นนะครับ ก็เราจะทำการ combine เตียงไปเลยนะครับ พอ combine เตียงไปแล้วเนี่ยปัญหาคือว่าตรงช่องหน้าต่างนะครับจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาแก้ไขตรงนี้นะครับ ว่าจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนที่เป็นมุมตรงข้ามเตียงก็จะมีโซนที่เป็นว่างๆเอาไว้นะ แล้วก็ตรงด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวตู้ built-in ที่แถมมากับโครงการนะ ตรงส่วนนี้เราจะทำการเพิ่มตัวโต๊ะ built-in ติดผนังไปเลยนะ แล้วก็จะมีตัวคอนโซลทางด้านนี้นะครับที่ผมออกแบบไว้ก็จะประมาณนี้ เนื่องจากที่คอนโดเคปทาวน์บอจะมีแบบสำเร็จที่เสนอให้กับลูกค้ากลุ่มนักลงทุนอยู่แล้วว่ามันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนะครับ แต่ว่าห้องนี้เนี่ยจะมีความผสมระหว่างความชอบของเจ้าของไปอีกนิดนึงนะเพราะว่าเจ้าของรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีความแบบต้นไม้ต้นไม้นิดนึงนะครับในห้องนะครับเราก็จะเลือกใช้ artwork ที่มีภาพที่แตกต่างออกไปจากห้องเดิมที่เคฟนะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะครับ เราจะทำการปิดเจ้าตัวช่องหน้าต่างนี้นะครับ ด้วยการยิงเขาเรียกว่าโครงผนังเบานะครับ ขนาดเล็กแบบนี้นะ ภาษาช่างเขาเรียกว่าอะไรนะ C-line นะครับ โครงคร่าว C-line นะครับ แล้วก็ยิงนะครับให้มันเป็นเหมือนกรอบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ไว้นะครับ โดยที่ว่าความลึกนะครับ เราจะต้องเผื่อเจ้าตัวผนังบอร์ด ผนังเบาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการยิงผนังเบาเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการติดเทปนะครับ เพื่อเพิ่มความหนาแน่นให้มันไม่แบบว่าแตกร้าวง่ายนะครับ แล้วก็ทำการทำสีหมดทั้งใบอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของห้องนี้นะครับ เราจะใช้สีชมพูนะครับ เป็นสีชมพู earth tone นะครับ ก็ทำการติดธงติดเทปให้เรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยๆทำสีไปนะครับ จะได้ไม่เลอะพื้นนะ ตอนนี้เราก็ใช้ผนังเบานะครับปิดเจ้าตัวช่องหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวผงยิปซัมผสมน้ำเนี่ยที่เราฉาบเข้าไปเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับในการที่จะทำให้มันแข็งตัวแล้วก็ถึงจะสามารถทำการขัดได้นะครับเราถึงจะลงสีอีกทีนึงนะเพราะฉะนั้นงานวันนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหน้างานการตกแต่งเพื่อให้เช่าที่ Kave Town Space ในวันนี้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สองที่ปอเข้ามาเก็บงานนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราทำการปิดเจ้าตัวช่องแสงด้านหลัง เพราะว่าเนื่องจากเรา combine เตียงเข้ามาด้วยกันทำให้มีช่องว่างทางด้านหลังนะมันก็ดูไม่ค่อยสวยงามใช่ไหมครับเราก็ทำการปิดแล้วก็ฉาบแล้วก็ทำสีใหม่นะครับก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเรียบเนียนไปแล้วก็เราแขวนรูปภาพไว้สามรูปเนาะสำหรับซีรีส์การตกแต่งที่ Kave Town นะครับปอก็จะพยายามนำเสนอหลากหลายรูปแบบ room type หลากหลายรูปแบบสไตล์ในการตกแต่งห้องเอามาเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับแล้วถ้าชอบไอเดียการตกแต่งที่ปอจะเอามานำเสนอนะครับก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับปอนิดนึงครับปอก็จะได้เอาไอเดียมาฝากเพื่อนๆนะครับจริงๆแล้วที่ Kave Town Space นี้นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ซื้อลงทุนไว้ที่นี่แล้วก็หลังไมค์มาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการตกแต่งห้องนะครับปอก็ออกไอเดียให้หรือว่าให้ reference รูปที่ปอแต่งที่ Kave Town Space นี้นะครับไปเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่หลังไมค์มานะแล้วก็เขาหลังไมค์มาบอกปออีกทีนึงนะครับว่าเออหลังจากที่เอาไอเดียไปตกแต่งแล้วเนี่ยก็ได้ผู้เช่าที่ค่อนข้างจะรวดเร็วบางคนได้สองอาทิตย์บางคนได้สามอาทิตย์ก็ได้ผู้เช่านะครับก็รู้สึกยินดีกับเพื่อนๆนะครับผมไหนใครที่แบบว่าซื้อ Kave Town Space นี้ไว้นะครับก็ช่วยบอกปอนิดนึงนะว่าเฮ้ยก็มีอยู่เหมือนกันนะอะไรอย่างนี้นะก็บอกกันนะครับก็สามารถเอาไอเดียไปตกแต่งได้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ซื้อ Kave Town ก็ไม่เป็นไรนะครับไอเดียพวกนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปตกแต่งห้องของเพื่อนๆได้ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่าเพื่ออยู่เองก็ตามก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่ไอเดียนะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Property นี้นะครับต้องมีคำถามแน่นอนครับว่าทำไมปอถึงต้องแนะนำว่าต้อง combine เตียงนะครับเพราะว่าปอลองทำเคสนี้ไปแล้วครับเป็น case study นะครับก็ตกแต่งให้พี่ท่านหนึ่งนะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นเตียงสามฟุตแล้วก็แยกกันนะครับแต่ว่าเราก็ทำการวางแผนไปแล้วว่าเราสามารถ combine เตียงเข้าด้วยกันได้แต่ว่าผลปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้เช่าที่มาเช่าเนี่ยก็เลือกที่จะ combine เตียงอยู่ดีนะสำหรับที่ Kave Town Space นี้นะครับกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษามากรุงเทพนะครับที่สามารถจะจ่ายค่าเช่าได้ค่อนข้างจะสูงนะครับผมส่วนมากเนี่ยก็จะไม่มีใครแบบว่าแชร์กันแล้วก็มาอยู่ห้องเดียวกันมากเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบว่าเออส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกแบบว่าอยู่เองนะครับก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวมากกว่าแต่สำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะตกแต่งคอนโดเพื่อให้เช่าสำหรับมออื่นๆนะก็อาจจะมีเคสที่แบบว่าเออแยกเตียงกันก็น่าจะดีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไอเดียได้นะครับแต่สำหรับที่นี่เนี่ยก็แนะนำว่า combine เตียงน่าจะดีกว่านะครับเดี๋ยวปอก็จะพาไปชมมุมอื่นๆกันนะต้องมีคำถามอีกแน่นอนครับว่าเฮ้ยรูปซื้อที่ไหนใช่ไหมครับอ่าอันดับแรกนะครับกรอบรูปนะครับมาจาก IKEA นะครับไปหาซื้อได้รู้สึกจะชื่อรุ่น Hope Star นะเราไปซื้อได้นะครับที่ IKEA นะครับส่วนรูปเนี่ยผมดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Etsy นะครับแล้วก็ ไปสั่งปริ้นที่จักรวาลนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ใครอยากดาวน์โหลดรูปแบบเดียวกันนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปสั่งปริ้นได้นะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ได้ จะจักรวาล ดอท คอม ก็ได้ หรือว่าจะ ร้านปริ้นรูปใกล้ๆบ้านเพื่อนก็ได้นะครับ ส่วนโคมไฟข้างเตียงทั้งสองอันนะครับ ก็ซื้อจาก HomePro นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ซื้อที่ไทยวัสดุก็ได้นะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ แล้วก็ตัวหลอดไฟเนี่ยก็จะเป็นหลอดไฟวินเทจนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าเออมัน cozy นะครับ ดูวินเทจดีนะสำหรับมุมนี้นะครับก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้นะครับ เราทำการนะครับสั่งทำโต๊ะ built-in ตัวหนึ่งนะครับที่มีความ match กันกับตัวตู้คอนโซลนะครับของ IKEA ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Malm นะครับ สีเข้มนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโต๊ะ built-in นะครับ ถามว่าทำไมจะต้องเป็นโต๊ะ built-in นะครับ เพราะว่าสังเกตดูนะ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับจะเป็นแบบว่าเสาที่มันขยักนะครับทำให้แบบว่าแน่นอนครับ ถ้าโต๊ะธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีเกิดช่องเกิดอะไรขึ้นมานะครับ การทำโต๊ะ built-in เนี่ยมันก็จะทำให้มันเนียนไปกับเจ้าตัวผนังนะครับ แล้วก็ดูสวยงามดีนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับการทำ built-in เนี่ยมันก็จะมีงบประมาณที่สูงตามขึ้นมานะครับสำหรับใครที่แบบว่าเอออยากจะ save งบนะครับ ก็แนะนำว่าใช้เป็นโต๊ะธรรมดาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงโซนนี้นะครับก็จะมีตัวคอนโซลนะครับ แล้วก็กระจกแต่งหน้านะครับ ซ่อนไฟ backlight ด้านหลังนะครับ ก็เอาไว้แบบว่าแต่งหน้าได้นะครับ ก็ยืนแต่งเอาแล้วกันเนาะไม่ได้แบบนั่งแต่งหรือว่าใครจะมานั่งแต่งขยับโต๊ะมาตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าจะติดตัวคอนโซลนิดนึง เพราะว่าคอนโซลเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันสามารถวางของได้เยอะนะ เนื่องจากว่าถ้าสมมติอารมณ์แบบว่าผู้หญิงเนาะเรานึกสภาพนะครับ ตู้ใบเดียวด้านหลังเนี่ยที่เป็นตู้ built-in ที่แถมมาจากโครงการเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมเจ้าตัวตู้ Malm ตัวนี้นะครับ ตัวตู้คอนโซลนะครับสำหรับใส่เสื้อใส่ยัดทุกอย่างเครื่องสำอางสำอางยัดลงไปใต้นี้ได้นะครับ แล้วก็เป็นการจัดเก็บของนะครับ เพื่อให้แบบว่าพวกโต๊ะพวกนี้มันไม่ได้ดูรกนะครับ ก็จัดไว้ในตัวตู้คอนโซลได้นะครับ ชั้นตัวนี้นะครับซื้อมาจาก HomePro นะครับแบบ match กันได้นะครับสองตัวนี้นะครับก็ขายแยกกันนะ แต่ว่าเราก็ซื้อจาก HomePro ได้ที่เดียวกันนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการถ่ายจากอีกมุมหนึ่งของห้องนะครับ ซึ่งแนวทางการตกแต่งของห้องนี้ปอจะขอนิยามว่ามันเป็น minimal botanic แล้วกันนะ เออ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็เป็นความต้องการของเจ้าของห้องนะครับ ที่อยากจะให้มีความแบบว่ามีเขียวๆปะปนในห้องนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวของเขานะครับ แต่ว่าก็อยากจะต้อง balance ด้วยนะครับ เพราะว่าเราอยากจะได้ผู้เช่าที่เป็นน้องนักศึกษาผู้หญิงนะครับ มาเช่าห้องนี้นะครับ ก็เลยเราทำการ balance นะครับ ให้แบบว่ามันมีความเป็นมินิมอลแล้วก็มีความแบบว่า botanic นิดนึงนะครับ ซึ่ง mood and tone ของห้องนี้นะครับก็จะเป็นสีชมพู earth tone นะครับที่ปอชอบใช้นะเพราะว่าอ่ามันดึงดูดนักศึกษามาเช่าได้ค่อนข้างจะเยอะจริงๆนะครับ อันนี้ขอ confirm เลยนะสำหรับใครที่อยากดูโค้ดสีก็ไปดูใต้ description ได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับปอก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าสาวๆเนี่ยชอบสีชมพู earth tone แบบนี้หรือเปล่านะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกปอนิดนึงนะครับผมเราแทรกความเป็น botanic เข้าไปนะครับผ่านตัว artwork นะครับซึ่งเป็นภาพในกรอบรูปของเรานี่เอง แล้วก็ใช้หมอนอิงนะครับ ใช้ผ้าคาดเตียงสีเขียวนะครับ ซึ่งมันก็ ไปในทิศทางเดียวกันพอสมควรเลยครับผมก็ชอบนะสำหรับการตกแต่งแนวแบบสีชมพูแล้วก็มีความแบบว่าเขียวๆปะปนไปด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วส่วนตัวเนี่ยชอบสีเขียวอยู่แล้วนะก็ดูออกมาสวยงามทีเดียวเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะชื่นชอบแนวทางการตกแต่งแบบนี้นะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้รับประโยชน์จากการรับชมคลิปจากช่อง Paul Property นะครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งเพื่อลงทุน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งเพื่ออยู่เองก็ตามนะครับผมขอให้ได้ไอเดียไปตกแต่งห้องของเพื่อนๆสวยๆนะแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ตามรับชมช่อง Paul Property นะครับถ้าชอบนะครับก็รบกวนนี้นะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปปิดท้ายกันด้วย Insert สวยๆจากห้องที่ Kave Town Space ตกแต่งเพื่อการลงทุนในวันนี้นะครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ